วันนี้เดินทางส่งมอบ Yaris Cross ตัว Hev Premium Luxury นะครับ ด้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปครับไปดูกันเลย สำหรับคันนี้นะครับ เดินทางส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะฮะ คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ ราคาเริ่มอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว Luxury นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวพามาเจาะรายละเอียดกันหน่อย ว่าคันนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ ด้านหน้านะฮะเป็นดีไซน์นะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้านะฮะสีดำเงานะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีตัวบริเวณที่เป็นกาบกันชนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ ด้านใต้เลยนะครับ จะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้นะครับ เกรดรุ่นนี้มีกล้องมองรอบคันมาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคัน มีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ มีระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติด้วย นะครับ ล้อแม็กตัวเกรดรุ่นตัวท็อปจะเป็นลายแบบนี้ นะฮะ เป็น two-tone แบบนี้เลยนะครับ ได้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ แล้วก็มีคิ้วล้อมาให้ มีโลโก้ เอช อี วี แบบนี้นะครับ บ่งบอกถึงไฮบริดนะครับ ตรงขอบกระจกนะครับ จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ด้านบนนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มีครีบฉลามให้นะครับ เป็นเสาอากาศแบบ shark fin อ่า มาดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังนะครับ มีโลโก้ Yaris Cross เป็นสีโครเมียม มีกล้องมองหลังให้พร้อมนะครับ นี่คือแบบของบริเวณด้านหลังนะครับ คันนี้ยังไม่ได้มีการตกแต่งชุดแต่งเพิ่มเติมนะฮะ ก็เผื่อว่าท่านใดนะครับที่ดูอยู่นะฮะ อาจจะเอาไปพิจารณากันนะครับ ว่าแบบนี้แบบที่เห็นอยู่นี้มีความสวยงามไหมนะครับ ประตูท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ มี Quick Activate ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันหน่อย นี่ เตะเซ็นเซอร์นะครับ เมื่อสักครู่ อ่า ความกว้างของ ภายในบริเวณด้านหลังนะครับ เบาะเนี่ยสามารถปรับแยกเป็น หกสิบ สี่สิบ ได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ พื้นรองสัมภาระด้านหลังเนี่ยสามารถดึงออกมาอย่างนี้นะฮะ นี่ จะมีชุด อุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับซ่อมยางฉุกเฉินให้นะฮะ แล้วก็เราสามารถนี่เห็นไหมครับ ปรับระดับของตัวชั้นวางของได้ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เปิดมามีช่องเก็บของให้อีกนะครับ ถือว่าอเนกประสงค์นะครับ ทำมาได้ตอบโจทย์นะครับ สไตล์คนเมืองหรือว่าเดินทางไกลนะครับ โอเค ไปดูด้านในกันต่อ กุญแจเป็นแบบ smart key นะฮะ นี่คือแบบของภายในนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นสีเทาดำด้านในนะครับ จะได้เป็นโทนสีแบบนี้นะครับ ภายในเนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีเทาดำก็ได้ทำรีวิวไปแล้วในตัวที่เป็นสีขาวมุกนะฮะ ก็คันนี้นะครับ ส่งมอบเป็นสีเทาดำก็พามาดูกันหน่อย นะครับ พวงมาลัย multifunction option ครบจริงๆครับสำหรับเกรดรุ่นนี้ นี่ ความสวยงามประมาณนี้เลยนะครับ มาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างภายใน ดูหน้าจอกันหน่อย นี่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ สามารถดูข้อมูลการขับขี่ได้ หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะฮะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ระบบปรับอากาศนะครับ เป็นแบบหน้าจอดิจิตอลนะครับ มีกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ มีช่องชาร์จไฟให้นะครับ เป็น Type C นะฮะ แล้วก็มี Type A มาให้ด้วย แล้วก็มีตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว Wireless Charger นะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องที่สามารถวางแก้วได้นะครับ แกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็นี่คือช่องเก็บของนะครับ แผงประตูนะครับ ก็ดีไซน์มาเนี่ยก็จับกระชับมือเลยนะฮะ ในส่วนนี้ คอนโซลนะครับ มาดูความปลอดภัยกันหน่อยว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ตัว Adaptive Cruise Control ก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ปรับนะครับในเรื่องของรักษาระยะห่างได้ด้วยนะครับ มีโหมดการขับขี่ให้นะครับ มีทั้ง Power Mode Normal Mode และในส่วนของตัวที่เป็น Eco Mode ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าจากด้านในนะครับ แจ้งเตือนก่อนการชน แจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ เปิดปิดเสียงเซ็นเซอร์นะครับ แจ้งเตือนลมยางมีให้นะครับ อี วี Mode มีให้นะครับ ปรับไฟสูงอัตโนมัติมีให้ แล้วก็ปรับระดับของไฟต่ำก็มีให้นะครับ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ในส่วนนี้ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะ ดูด้านหลังกัน อ่า ประมาณนี้นะฮะ มีแอร์หลังมาให้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นม่านนะครับ เป็นหลังคาแบบมูนรูฟนะฮะ ตรงนี้สามารถเปิดม่านได้นะครับ คันนี้ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเดินทางส่งมอบกันนะครับสำหรับลูกค้านะครับรายแรกนะครับ Yaris Cross นะฮะ ประเดิมกันสวยๆเลยนะครับ อ่ะ ปิดประตูท้ายกันหน่อย เดี๋ยวให้ดูในมุมของความห่างสักหน่อยนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกระแสนะครับสำหรับรุ่นนี้อเนกประสงค์ครับ ออปชั่นครบนะฮะ เผื่อว่าท่านใดนะครับที่กำลังสนใจเกี่ยวกับโปรโมชั่นของตัว Yaris Cross นะครับ สามารถทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ เอก็ประจำอยู่ที่สาขาสำนักงานใหญ่หาดใหญ่ในนะครับ มีอะไรก็สามารถเข้าไปติดตามนะครับ หรือว่าทักมาพูดคุยกัน หรือว่าโทรมาพูดคุยกันก็ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ